สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มา ฝนตกตก ฝนหยุดตกแล้ว เดี๋ยวยายจะเอาปุ๋ยใส่ผักก่อน โอ้โห ดู ฝนตก ฝนตกมันแตกต่างกับที่รดน้ำมากเลยเพื่อนๆเลย ดูผักยาย ดูคะน้า โอ้โห อันนี้ไม่สวยเลยเพื่อนๆดู เพลี้ยมันขึ้น ไม่รู้ว่ายายจะถอนออกปลูกอย่างอื่นแทนหรือเปล่า ดูก่อน มันไม่สวยแล้วก็คือดูขนาดมะเขือเทศนี่ ตรงนี้ ดินมันสูงๆเลย มันไม่สวย อันนี้มะเขือเทศของยายพรที่เพาะนะ ไม่ใช่ของเอามาจากโน่นนะนี่ แต่พวกแถวนี้สวย นี่อันนี้ดูดิ ที่จากเมืองนอกนี่ ขนาดต้นกระจิกกระจิกดูลูก แล้วยายจะเอาปุ๋ยใส่อีก เห็นยายพรใส่ปุ๋ยแบบ <laughs> ยายจะใส่ปุ๋ยยายกลัวแต่มันเค็มกลัวแต่มันไม่สวย ไปเห็นยายพรใส่โอ้โหสุดยอด เลยจะเอาปุ๋ยใส่อีก เราไม่เคยได้ใส่ปุ๋ยเยอะขนาดนั้นนะยายกลัวมัน เค็มตายอะนะ นี่อันนี้ก็คือเห็นไหมดูใบรู้เลย แต่ว่าก็ยังว่านะเราไม่ได้อันนี้มันเป็นลูกเป็นที่เราเพาะเนาะ ใส่ให้มันสวยก็ไม่มีที่ปลูก เด็ดไปผัดได้แล้วนะเนี่ยลูกเล็กๆ เดี๋ยวยายจะปลูกอีกนี่แล้วก็เดี๋ยวจะเอาปุ๋ยมาใส่เยอะๆแบบยายพรเล่นแบบยายพรไม่ใช่ว่ามันจะตายนะ <laughs> ตรงนี้เนี่ยเนาะ เดี๋ยวยายจะเอาไปคั้นส้มผักให้หมดเลย ปลูกใหม่อย่างอื่น แต่อย่างนี้มันน่าปลูกอยู่พอฝนตกมาแต่ตอนนั้นนะที่ฝนไม่ตกนะโอ้โหมันแรงอะเนาะ ปลูกอะไรก็ไม่สวยไม่ขึ้นอีกต่างหาก หมดแล้วมั้งหน้าฝนตอนนี้ วันนี้วันสุดท้ายแล้วแหละ เห็นยายพรใส่ตั้งเยอะ ยายใส่มั่ง <laughs> เพื่อนๆ อุตส่าห์รีบมาทำ ยังไม่เสร็จที ฝนตก ว่าจะใส่มะระ ว่าจะใส่ตรงนี้เลย ไม่ได้ใส่แล้วฝนตก เดี๋ยวยายไปเก็บสลัดก่อน ทำอาหารให้พี่หมื่นกินตอนเที่ยง อุตส่าห์เห็นมันหยุดๆ อุตส่าห์รีบมาใส่นะ หวังว่าวันนี้ก็หยุดตกนะ เห็นว่าวันนี้หมด พรุ่งนี้หมด ถ้าตกนานพัง มะเขือเทศยายพัง อยู่ตรงนี้ อันนี้ที่ยายพรเพาะ มาเก็บสลัดก่อน มันตกแล้ว เดี๋ยว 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 แฟนยายกินทุกวันสลัด หมดแล้วมะเขือเทศตากแห้งที่เอามาจากเมืองนอก เดี๋ยวกินสลัดนี้เบื่อเบื่อก็เดี๋ยวจะกินมะเขือเทศทีนี้นะ กินได้ทุกวันเลย มันปลอดสารเนาะ ผักเราปลูกเอง หอมหอม โอ้ย เพื่อนๆ ทำหมูย่างกระทะกินเลย นี่เอาออกมาตั้งเยอะ เอาไหมเพื่อนๆ หั่นบางๆ หั่นบางๆ ย่างๆ ในกระทะ จิ้มน้ำจิ้ม เออ มันตาแซ่บเนาะ หมูกระทะ หมูย่างกระทะง่ายๆ มาดูก่อน มาทำกับข้าวให้พี่หมื่นกินเสร็จแล้ว ยายจะมาเก็บใบหม่อน เอาใบนี้ดีกว่า ไปฝากจิ้งหรีด <laughs> นี่ใบชูรส มันกินไหมอะ ไปฝากจิ้งหรีด เดี๋ยวไปดูจิ้งหรีด ไปให้น้ำจิ้งหรีดกัน ใบหม่อนด้วย โอ้โห ใบหม่อนเบ้อเร่อเลย กาแฟสุกแล้วนะ โอ้ มะพร้าว ไม่แก่แล้วนี่ ลืมไปเลย นี่แก่ไปแล้วนี่ ดูทับ ดูก็รู้แล้วว่าแก่นี่ อันนู้นนะกำลังพอดีแน่เลย อันนี้แก่แล้วนี่ <laughs> ลืมเลย มัวแต่กินมะพร้าวต้นที่ตัด นี่นะคะ เปลี่ยนให้ต้นกล้วยใหม่ อันนี้ก็ฉีดน้ำนิดนึง ให้น้ำเขาเช้าเย็นนะคะ แต่ว่าถ้ามีต้นกล้วยก็ไม่ต้องให้ก็ได้ เพราะเขายังเล็กอยู่ ให้เขาดูดเอาออก ดูดเอาจากต้นกล้วย มาแล้วจ้าเพื่อนๆ ดู 2 ทุ่ม 40 <laughs> นี่ น้องสาวยายก็เห็นยายซื้อส้มวันนั้นน่ะนะ ที่ว่ามัน <laughs> ไม่อร่อยอ่ะ เขาก็เลยเห็นในเฟซ เขาก็เลยสั่งมา เขาบอกว่าเขาไม่เคยสั่งหรอกเพจนี้น่ะ เขาเลยลองสั่งมาให้ยาย เพิ่งจะไม่เคยเจอนะ เคอรี่มาส่งตอน 2 ทุ่ม 2 ทุ่ม 40 เดี๋ยวมาเปิดดูกัน อันนี้ 10 กิโล 250 บาทเนาะ 250 บาท 10 กิโล 200 แต่รวมค่าส่งด้วย 50 บาท แทนแทน แทนแทน น้องก็บอกว่าถ้าอร่อยเดี๋ยวเขาจะสั่ง สายน้ำผึ้ง นี่นะคะ อู้ มันด่างๆ น่าอร่อยนะ มันออกด่างๆ สีมันด่างๆ แต่ทำไมมันไม่มีตราล่ะ ไปชิมก่อน แต่สีอย่างนี้มันน่าอร่อยอยู่นะเพื่อนๆ โอ้ สีรูปก็สีเหลือง เนื้อก็สีเหลือง น่าจะอร่อยอยู่ ไม่กินหรอกฝรั่ง อยากกินจ่ายมา Kaufen กิโล ไม่จุบจุบหรอก ไม่จุบจุบ วันนั้นกิโล 50 บาท นู่นยังเหลืออยู่เลย ต่างกันนิดนึงนะ ยายจะไปปอกเอาเนื้อ โลละ 50 บาทมาให้ดู เอาเนาะ Drei Stück บาทละ ดู Farbe ganz andere นะ นี่ โอ้ย อันนี้ลูกใหญ่กว่า แต่ว่าสี โอ้โห ต่างกันลิบลิ่วเลย เดี๋ยวยายให้ดู เดี๋ยวให้ดูเนื้อเด้อ เดี๋ยวโทรไปบอกลูกชายยายมา ให้มาเอา ไปแบ่งกันกิน กิโล มันมีเบอร์อยู่ น้องสาวยายเลือกเบอร์อยู่ ปะไม่ใหญ่ นี่ ดูสีต่างกันมากเลยนี่ โอ้ย มันมืดแล้วนะ ดูสี <laughs> สีส้ม นะ